สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมกลับมาตามต่อหาแนวทางครับสำหรับ ตัวเลขคนที่ฝันแม่นๆเนาะครับไปฝากท่านผู้ชมครับงวดของวันที่ 17 มกราคม 66 ครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับผ่านมาครับ แวะมาหาป้าปุ๊ครับป้าปุ๊ก็ บอกคลิปให้ผมหลายงวดครับในปีที่ผ่านมาเลขก็เข้าเรื่อยๆเนาะครับก็มีหลุดบ้างเป็นบางงวดเนาะครับสำหรับ หลายๆงวดส่วนมากเลขสีเข้าครับของป้าปุ๊ครับมื้อนี้ป้าปุ๊ว่าป้าปุ๊เพิ่นฝันครับเป็นฝัน เลขงวดปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟังแนวทางของป้าปุ๊นำกันเนาะครับ ป้าปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ผม ตอนนั้นในมาเฮ็ดคลิปป้าปุ๊เลขป้าปุ๊กับเขาเนาะป้าปุ๊เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็ ว่าสิมาเฮ็ดเลขต่องวดของป้าปุ๊
ก็บ่ว่าง
ป้าปุ๊ก็บ่ฝัน
บ่ฝันแล้วก็บ่ว่างนำกันจักเทื่อ
ครับครับ ก็เลยบ่ได้ นำเสนอคลิปต่องวดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะป้าปุ๊ครับแล้วก็มาปีนี้คือปี66ได้ข่าวว่าป้าปุ๊ฝันแล้วเนาะครับ
ฝันแล้วฝันแปลกแฮง
ครับผ่าน ครับก็คือผมผ่านมาก็แวะมาหาป้าปุ๊กับป้าปุ๊บอกว่าฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับก็เพื่อท่านผู้ชมมักตัวเลขนำแล้วก็ เพื่อให้ท่านผู้ชมซอยตีตัวเลขนำเนาะป้าปูเนาะ
จ้ะ
ครับครับ ป้าปูแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะ
บ่มื้อนี้เก็บเรือนน้องนุ่งเพิ่นกลับบ้านแล้ว ก็เลยเมียนเรือนเมียนซานอีก2-3มื้อก็บ่ได้อยู่ดอก
อืม ครับครับ
ซอยลูกซอยหลานปลูกมัน
อ๋อครับครับก็ฉลองปีใหม่หยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วส่งเขากลับบ้านแล้ว
ครับ ลูกหลานพี่น้องมาหาบ่ป้าปู
น้องสาวน้องชาย
ครับครับ
แล้วก็ลูกสาว
อ๋อเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
เออเพิ่นปีใหม่เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามกันก็ จังว่าแหละของมันก็หลายเยอะแยะไปหมดเก็บเมียน
ครับครับ
ก็เลยได้อยู่บ้านมื้อนี้
อืม ครับ แล้ว ปีใหม่เป็นจั่งใดป้าปุ๊ ถูกหวยบ่
ปีใหม่บ่ได้ถูกบ่ ค่าแต่ยุ่งกับเพิ่นมาแต่กรุงเทพเลยลืมมื้อหวยออก
อ๋อ ครับครับ
<laughs> ลืมมื้อหวยออกบัดมาถามน้องสาวบายแล้วเพิ่นว่าหวยออกแล้วตัวพี่ปุ๊เอ้าหวยออกมึงก็บ่เว้าบอกแน่เนาะสูว่า
ครับ
เออถ้าซื้อก็บ่ถูกดอกเพราะว่าบ่ได้ฝันอีหยังงวดที่แล้วน่ะ
อืมเอาเวลาถ้าบ่ฝันก็บ่ได้ซื้อ
เออ บ่ได้ซื้อเพราะว่ามันบ่อยากซื้อ
ครับครับ
เออ
แต่เวลาฝันจั่งซี้ก็สิซื้อ
ซื้ออยู่
อืมครับครับ
บางงวดก็ตรง
ครับ
บางงวดก็หลุดแน่มี
ครับครับ แล้วสำหรับงวดนี้ป้าปุ๊ฝันว่าจั่งใดครับ
ป้าปูว่าป้าปูสิเฮ็ดบุญพ่อกับบุญแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
ครับครับ
ว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นจังซี้ ในคืนที่ว่าสิเฮ็ด
อ๋อที่ผ่านมาบ่ป้าปู
ที่ผ่านมานี่
ครับครับ
หว่างมื้อสองมื้อนี่แหละ
ครับครับ
กับไปซื้อของมาแล้ว
ครับ
ซื้อของมาก็มากองแล้วก็มา ป้าบ่สั่งสังฆทานเขาเอามาเฮ็ดเองเอามาห่อเอง
ครับครับ
พอป้าเอามาห่อก็คุยกันกับน้องสาว กับลูกสาวว่าห่อให้งามเด้อผู้ใดห่องามก็เป็นของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าจั่งซี้
ครับครับ
แล้วป้าน่ะบ่ได้ห่อดอกแต่ว่าป้าเป็นคนไปซื้อ
ครับ
ก็มากองห่อกันห่อแล้วก็ว่าดึก ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนก็พากันได้นอน
ครับ
ได้นอนก็ว่านอนหลับๆตื่นๆ
ครับ
ก็คือจั่งนอน แวบๆตื่นขึ้นมาคือจั่งมืนตาอยู่ก็ว่าฝัน
ครับ
ฝันก็ว่าเห็นผู้เฒ่า
ครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครับ
เห็นเป็นผู้เฒ่าว่าเห็นมืนตาก็คือจั่งเห็นนี่แหละ
อยู่ในบ้านนี่บ่ป้าปู
อยู่ในบ้านหลังนี้
ครับครับ
ย่างออกไปแวบเบาแล้วก็ขนลุกน้องสาวว่าอุ้ย คือแปลกแต่บ่แม่นเพิ่นสิฮู้แล้วบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดบุญให้เพิ่น
ครับวันที่เท่าใดพี่ปุป้าปูฝันนี่ครับ
หลังจากหวยออก แล้วต่อกันเลยน่ะ
อ๋อ
เออ
วันที่ป้าปูทำบุญมื้อหลังปีใหม่บ่ป้าปู
หลังปีใหม่
วันที่1ที่2นี่บ่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เออป้าทำบุญประมาณนั่นแหละเพราะว่า ป้าไปซื้อของกะว่าวันปีใหม่กะเขาฉลองปีใหม่กันอยู่
ครับครับ
ป้าก็เลยว่าเออบ่ต้องเฮ็ดดอกให้แล้วปีใหม่ไปก่อน
ครับ
เออหวยเฮยออกไปแล้ว
ครับครับ
ป้าก็จั่งได้เฮ็ด
ครับ
ที่นี่เฮ็ดก็คืนก็นอนก็เอาโลดมัน
ฝัน
เออฝันสิว่าฝันก็บ่แม่น
ครับ
ก็คือเห็นเป็นคนนี่แหละ
ครับ
เห็นผู้เฒ่าแต่บ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
เห็นย่างแวบ
อืม
เออ นั่นแหละก็เลยว่าโอ้คือแปลกแท้ว่าจั่งซี้
กับฝันส่ำนี้บ่ป้าปู
จ้าฝันส่ำนี้แหละ
ก็คือป้าปูนี่ฝันว่า มีผู้หญิง เออแต่บ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
บ่รู้ผู้หญิงผู้ชายแต่หั้นเฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
มาเดินอยู่ในบ้าน
ย่างออกจากในบ้านออกหลังบ้านแวบหนึ่ง
ครับ แต่ของในความฝันนี่เห็นชัดเลยแม่นบ่ป้าปู
เห็นชัดแต่ก็คือหลับๆตื่นๆสิฝันนี่
ครับแต่บ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
บ่
เป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
ครับ
ค่อมๆแหน่จักหน่อย
อ๋อก็คือในคืนนั้นป้าปูนี่กับลูกหลานที่ว่ามาจากกรุงเทพเนาะเพิ่นก็เตรียมของ
เออ เออมาห่อของจัดเตรียมของสิเฮ็ดบุญมื้ออื่น
ครับครับแล้วตกกลางคืนก็คือมาฝัน
นั่นแหละตกคืนนั่น
แต่มันความรู้สึกนี่มันคล้ายๆคล้ายๆความจริง
คล้ายๆจริงคล้ายๆเห็นแวบ
ครับแล้วป้าปูว่า คนที่ป้าปูฝันเห็นนี่ เป็นผู้ใดครับ ในความรู้สึก
ในความรู้สึกนี่ว่าคันบ่แม่นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
อืม
เพราะไวแฮงเพิ่นแวบมันบ่คือสิฝันก็ว่ามืนตาก็คือจั่งเห็นจั่งซี้น่ะ
ครับครับ
ก็ว่าได้ชะเง้อคอแนมอยู่ในเตียงว่าเอ้า บัดทีนี้ก็เลยนอนบ่หลับ
ขนลุกเลยเนาะป้าปุ๊
เออโอ้ยเว้ายามเช้าขนลุกกันเบิดเรือนยังว่า
ครับ
ก็มัน เออเพิ่นสิรู้ว่าเราสิเฮ็ดบุญให้เพิ่นบ่
ครับครับพอตื่นมามื้อเช้าก็ได้ทำบุญให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว
แม่นตื่นมามื้อเช้าก็
อ๋อ
คืนที่ก่อนน่ะก็ไปนิมนต์พระไว้ก่อน
ครับ
พระเพิ่นว่าห้าองค์
ครับ
เออพระห้าองค์ก็นิมนต์เนาะก็ซื้อสังฆทานซื้อหยังมาห่อให้เพิ่นคืนนี้แหละ
ครับครับ
บัดกลางดึก นั่นแหละฝัน
อืม ครับครับ
กลางดึกเออฝันเห็นเลยว่าเห็นหลับๆตื่นๆนั่นแหละแล้วก็เห็นแวบว่าเป็นผู้เฒ่าแต่บ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ครับครับ
ในความรู้สึกน่ะ
อืม
เออก็เลยว่าโอ้ยแม่ใหญ่พ่อใหญ่มารับส่วนบุญส่วนกุศลลูกหลานสิเฮ็ดให้มื้ออื่นบ่ว่าจั่งซี้
ครับครับ ป้าปูแล้วถ้าป้าปูฝันลักษณะแบบนี้ป้าปูสิแก้ความฝันของเจ้าของได้ตัวเลขเป็นตัวใดครับป้าปู
คันแม่นป้าป้าก็สิตีเป็น019
019
เออ
ครับ
เลาตายไปแล้วเลาก็เป็นศูนย์แล้ว
ครับ
แล้วเราก็เห็นผู้เดียว
เห็นผู้เดียวก็เลยตีเป็นเลขหนึ่ง
เออ เลขหนึ่ง
เลข
เลาเฒ่า
เก้าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าก็หลังค่อมแล้ว
แล้วเลขเก้าบ่ป้าปู
ก็ตีว่าเลขเก้า
ครับ
กับ14
14
เออ14แต่เราบ่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คันเป็นยายก็สิตีเป็น14
อ๋อ อ๋อป้าปูสิตีเป็นเลข14เพราะมาคนหนึ่ง
เออ
แล้วก็ ผู้หญิงก็เลขสี่
เออแต่ในความฝันน่ะบ่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ๋อ ครับครับ
เลยสิตีว่า14
ก็คือ019 กับ14
แม่น แม่น
ป้าปูตีให้
เออได้เท่านี้
หรือว่า04นำอีกบ่ป้าปู
04ก็งาม
เพราะว่า คนตายเนาะ
อืมผีเนาะ
ผู้เฒ่า ครับ ก็04เนาะป้าปูกันไว้ได้อีกตัวหนึ่งเนาะ
เออ กันไว้อีกตัวหนึ่ง
ครับ ก็มี019 14แล้วก็ 04ครับ
แล้วก็ แม่น คันสิเอา
แล้ว บ้านเลขที่ล่ะป้าปูที่เพิ่นมา
บ้านเลขที่ก็37
37
เออ
มันสิเกี่ยวกันบ่
เพิ่นก็บ่เคยมาบ้านหลังนี้เดะ
ครับ
เพิ่นบ่รู้จักซ้ำบ้านหลังนี้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นย่างเข้ามาได้จั่งใด
ครับ
แต่ว่ามันก็กันไว้ก็บ่เสียหายดอก
ครับครับ
เออ
ครับก็ 37เนาะป้าปูเนาะ
เพราะว่า เออ37
เลขบ้านเลขที่ที่ว่า ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะป้าปูเฮาก็คิดว่า เป็นบรรพบุรุษของเฮาเพิ่นมา
แม่นเพิ่นมา
ครับก็คือ เฮาสิได้คือป้าปูนี่กับลูกหลานสิทำบุญให้เพิ่นเพิ่นก็มาเข้าฝัน
แม่น
ครับ
เพิ่นมาเข้าฝันก็หลับๆตื่นๆคือแม่นคือจริงๆกับฝันจั่งซี้
ครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะป้าปุ๊เนาะ
จ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ แนวทางความฝันของป้าปุ๊ครับ งวดของวันที่ 17 มกราคม 66 ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็คือป้าปุ๊ฝันว่า ก็คือฝันเห็นคนแก่เนาะป้าปุ๊เนาะ ฝันเห็นคนแก่มาหาครับ คือมาหาที่บ้าน คือป้าปุ๊นี่นอนหลับอยู่ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเห็น เดินอยู่ในบ้านเนาะป้าปุ๊เนาะ
เดินอยู่ในบ้าน
ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
แต่รู้ว่าคนแก่
ครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นบรรพบุรุษ ก็คือ
ตายาย
ตายายเนาะป้าปุ๊ครับ ป้าปุ๊ตีตัวเลขให้ก็คือ 019 แล้วก็ 14 ครับ แล้วก็ 04 แล้วก็บ้านเลขที่ของป้าปุ๊ก็คือ 37 เนาะป้าปุ๊เนาะ
จ้า
ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอบคุณป้าปุ๊มากๆ ครับ สวัสดีครับ
จ้า ค่ะ